สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ หก กุมภาพันธ์นะครับโกเราก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณมงคลนิมิตภาคเทรดเดอร์ของ GCAP GOLD นะครับไปดูกันว่ามุมมองของ GCAP GOLD ต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาลงไปทดสอบกรอบล่างนะครับแถว สองศูนย์หนึ่งห้า ก็เด้งกลับขึ้นมาได้นะครับแต่แนวโน้มยังอาจจะลงได้ต่อหรือเปล่าเดี๋ยวพูดคุยกับทางคุณมงคลเลยครับครับสวัสดีคุณมงคลครับ
สวัสดีครับ
เปิดสัปดาห์ตอนแรกก็ดูเหมือนจะแข็งอยู่นะครับแต่โดนถูกเทซะงั้นราคาทองคำ
ครับ ครับผม
เอาไงต่อดีครับ
ก็จริงๆตอนนี้นะครับ ก็ผลจากตัวเลข Non-Farm เลยครับ
อืม
ดอลลาร์ก็ขึ้นมาตัวพันธบัตรรัฐบาลก็ค่อนข้างที่จะดีดขึ้นมา เพราะเขามีมุมมองว่าตอนนี้เนี่ยน้ำหนักในการปรับอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยในเดือนมีนาเนี่ยต้องใช้คำว่ายังไงก็คงดอกเบี้ยชัวร์ๆครับ
อืม คงอ่าอ่า
ใช่ฮะ ตัวดอลลาร์ก็เลยแข็งตัวพันธบัตรก็เลยดีดทองก็เลยโดนทุบตามระเบียบนี่แหละครับ
อืมคือตอนนี้เขาไปโฟกัสกันพฤษภาแล้วเนาะว่าว่าจะลดหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ ก็ต้องดูต่อไปว่าสุดท้ายตอนนี้เนี่ยมันมันจะเป็นคำถาม มันจะเป็นสองคำถาม
อืม
ลดเมื่อไหร่และเท่าไหร่ตอนนี้
อือฮึ
ครับ เป็นประมาณนั้นซะมากกว่า
แต่ตัวเลขสหรัฐก็ออกมาดีทุกตัวเลยนะ
ครับผม ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเขียวครับ ตั้งแต่ตัว Non-Farm ยัง แล้วก็ตัวเมื่อวานตัวรู้สึกจำไม่ผิด ไอ เอส เอ็ม นะครับ ก็ออกมาค่อนข้างดี
อืมอืม อือฮึ
ครับผม
แล้วสัปดาห์นี้ปลอดตัวเลขด้วยนะเทคนิคล้วนๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มองมองกันรับลึกๆแถวไหนเลยครับ
เอ่อ ถ้ารับลึกๆเนี่ย
เอาต้านแรกก่อนต้านแรกก่อนต้านแรกก่อน
เอาจริงๆ อ่ะ ถ้าแนวเอา
เอาแนวแนวรับก่อนรับแรก
เอ่อ บอกบอกบอก บอกเป็นกรอบกันดีกว่า
อ่าอ่าได้ได้
กรอบตอนเนี้ยที่จริงอ่ะ มันจะอยู่ประมาณ สองศูนย์หนึ่งห้า ไปจนถึง
ครับ
สองศูนย์หกศูนย์ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นเป็นกรอบ
อืม
เป็นกรอบใหญ่ก่อนนะ
ครับ
วันก่อนเนี่ยขึ้นไปเทสเรียบร้อยก็โอเคลงมา
อ่า
ก็ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรผิดพลาด มันน่าจะวิ่งกรอบสามเหลี่ยมต่อ แต่ซึ่งต้องบอกว่า สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่ามันน่าจะวิ่งมาพอแล้ว
อืม ครับน่าจะเลือกทางใช่ไหม
ครับผม ใช่ มันควรจะเลือกทางได้แล้ว แล้วก็ส่วนตัวก็ยังคง bias เป็นขาลงระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็ส่วนจุดที่คิดว่าจะไปถึงเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกรอบใหญ่ๆ ส่วนตัวยังมองไปถึงแบบ พันเก้าร้อยแปดสิบ นะ ก็ยังคงเป็นกรอบที่สำหรับรอใครที่จะซื้อใน
เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
เอ่อ ระยะกลางถึงยาวเนี่ย ก็คงไปซื้อแถวๆนั้น
อืม
ดีกว่า เพราะถ้าเกิดจะให้ซื้อแถวนี้เนี่ย ผมว่าส่วนตัวก็ยังมองว่าสูงไปนิดนึง
อือฮึคือคือถ้าเกิดว่าเราดูภาพรวมในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคุณมงคลเนาะ
ครับ
เอ่อตัวเลขเศรษฐกิจดี
ครับ
เอ่อแต่กดราคาไม่ลง
ครับ
เนาะแล้วก็พอมาวันจันทร์ เราคิดว่าเอ๊ะมันสงครามตะวันออกกลางน่าจะหนุนให้ไปต่อแต่สุดท้ายแล้วก็ถูกทิ้งลงมาด้วยเทคนิคเหมือนกัน
ครับผม
อ่าฮะเมื่อวานลงไป test สองพันสิบ
สิบห้าใช่ครับสิบห้าครับ
ห้าเนาะ อ่าลงกรอบล่างพอดีแล้วก็ดีขึ้นมา
ครับผม
วันนี้บอร์ดข่าวจะ sideway ก่อนไหมครับหรือว่าจะเลือกทางเลย
เอ่อถ้าถ้าจะให้พูดตามข่าวเนี่ยก็คงต้องบอกว่ามันคง sideway ไปก่อนครับแต่ว่า
อืม
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ชะล่าใจด้วยว่าไม่มีข่าวมันจะไม่วิ่งนะเพราะว่า
อืม
มันก็มีหลายๆทีที่แบบ วิ่งในวันที่ไม่มีอะไรเลยมันก็มีแล้วก็วิ่งแรงด้วย
<chuckles> ครับครับอืม
มันมันก็เลยต้องใช้คำว่าเราก็เตรียมพร้อมดีกว่าครับประมาณนั้น
โอเค ถ้าหลุดสองพันสิบห้ากรอบรับแรกกรอบอยู่ที่ไหนครับ
สองพันสิบห้ารับถัดไปจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบครับอาจจะไกล
โอ้ร่วงไปถึงนู่นเลยเหรอครับ
อาจจะไกลนิดหนึ่งครับเพราะว่าเอาจริงคือส่วนตัวยังมองว่ามันมันควรจะเบรกสามเหลี่ยมลงมาซึ่งมันชาร์จพลังมานานมากแล้วผมว่าการที่มันจะลงทุบลงแรงครับผมว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแล้วก็พร้อมที่จะทุบทุกเมื่อด้วย
อืม อืมสองพันนี้คือมองข้ามไปเลยเหรอ
อ่า
หรือว่าหรือว่ายังเป็นแนวรับจิตวิทยาที่ต้องดูอยู่
ส่วน ถ้าเอาแค่ถ้าเกิดเทรดใกล้ๆอ่ะผมว่าก็ก็คงก็คงดูได้แหละแถวๆสองพันมันก็จะเป็นรับเดิมประมาณสองพันกว่าในวันที่สิบเจ็ดมกราอ่ะโอเคมันอาจจะเป็นรับแรกแต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าเด้งขายก็ยังคงมีความน่าสนใจเหมือนเดิมครับยิ่งถ้าเกิดหลุดตรงสิบห้าไปได้เนี่ย
อืม อืมอืม อืม
ก็ใครที่อยากจะโฮขาเซลไว้ก็ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะ
อืม
ลุ้นหลุดสองพันผมว่าดีไม่ดีมันจะได้เงินเยอะกว่าด้วย
อืมอืมฮึ
ครับผม
เอ่อแล้วข้างบนกรอบข้างบนนี้ไปไปไปรอ short กันแถวไหนอ่ะ
อ่ากรอบบนเนี่ยยอมให้ถึง ถ้าเกิดอยากได้ของนะครับผมมองไว้ แนวต้านข้างบนเนี่ยใกล้ๆก็จะอยู่ประมาณ สองพันสามสิบห้า แล้วก็
อืม
สี่สิบ อ่ะเป็นสองจุดละกันที่อยากจะเข้าถ้าเกิดมันจะขึ้นไปแล้วถ้าเกิดมันจะขึ้นไปอีกทีเนี่ยให้ไปที่หกสิบเลยถั่วไปถั่วไกลๆหน่อยอย่าถั่วใกล้
อ่า อ่าฮะ อืมฮึ
ครับผมแล้วก็เลยครับผมก็เล่นก็เล่นรอบไปได้ผมว่าก่อนที่
ก็เล่น
ก่อนเอ่อสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกที
อ่าฮะทองไทยครับ
ครับผม ทองไทยเอ่อทองไทยเนี่ยที่จริงถ้าเกิดระยะสั้นนะคนเขาเท่าที่ดูก็ยังมองกันแบบเอ่อสามหมื่นสี่
อืม
ผมดูนิดนึงประมาณสามหมื่นสี่ครับก็คิดว่าระยะสั้นเนี่ยก็คงต้องเล่นแถวๆนั้นสามหมื่นสี่ถึงสามหมื่นสี่สามร้อยก็น่าจะวิ่งกรอบอยู่ประมาณนี้
เข้าได้ อืมฮึ
แต่ถ้าเกิดจะให้ถือจริงๆเล่นระยะยาวจริงๆเนี่ยผมมองต่ำแบบไป สองหมื่นสามต้นๆเลยสองร้อยสามร้อยใช่ครับ
สามหมื่นสาม สามหมื่นสามใช่ไหมไม่ใช่สองหมื่นสาม
อาจจะ ใช่ครับ อ่าเป็นหนึ่งนะครับ สามสามสามหมื่นสาม
อ่าฮะ
ครับผมต้นๆน่าไปรอแถวๆนั้นน่าจะดีกว่า
อ่า โอ้โหถ้ามันลงไปแถวนั้นถ้ามันลงแถวนั้น
กับใครเล่นยาวนะ
spot ก็ต้องลงไปแถวหนึ่งเก้าแปดศูนย์อย่างที่คุณมงคลว่าถูกไหม
ใช่ ใช่ครับก็คือมองมองมองจุดนั้นเลยประมาณสามสามต้นๆดีกว่าครับเพราะว่าเอาจริงๆเอ่อมันก็ต้องแบ่งสองระยะแหละครับถ้าระยะสั้นเนี่ยโอเคสามสี่สามหมื่นสี่พันถึงสามหมื่นสี่พันสามร้อยลงมาซื้อขึ้นไปขายแต่ถ้าเกิดจะมองว่า
อือฮึ อืม อือฮึ
ควรจะเก็บจริงๆระยะยาวจริงๆเนี่ยก็มองไปถึงแถวๆนั้นลงไป สามหมื่นสามพัน เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย
อืม
ซื้อไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วนะถึงเวลาเฟดต้องขึ้นดอกเอ่อเฟดต้องลดดอกเบี้ย
<chuckles> ครับ ลดดอกเบี้ยอืม
ยังไงก็บวกและยังไม่พอผมยังห่วงเรื่องเอ่อเลือกตั้งของสหรัฐอีกพฤศจิกายน
อืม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 
ถ้าทรัมป์ได้เนี่ย
อืม
ผมกลัวเรื่องสงครามที่สุด
วุ่นวายนะ อ่าเออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
<laughs> ผมกลัวที่สุดเลยเพราะว่าเขา เขาเป็น สไตล์แบบ American First
อ่าเข้าใจเข้าใจอเมริกันเกรสเกรสอเมริกัน
อ่า เกรซถ้า ถ้าเกิด โดนตีมาอย่างทุกแบบทุกวันนี้ที่โดนยิงนะผมมาดีไม่ดีเขามาคนโจหัวเรื่องสงครามเองด้วยซ้ำ
อืมอืม อืมแต่ว่ามันก็ได้อีกไกลพอสมควรเนาะเลือกตั้ง
ด้วยความสุดโต่ง อ่านั้นอีกไกลครับถึงถึงบอกว่าในพอในระยะยาวครับเกิดลงไปอ่ะซื้อได้ผมว่ายังไงก็ซื้อเก็บได้ปี
อ๋อซื้อสะสมเนาะซื้อสะสม
ปีนี้ยังเป็นปีที่ดีของทองอยู่
อืม
จนกระทั่งเอ่อ เมื่อทุกอย่างเคลียร์จบเอ่อผมว่าจนกว่าแบบโอเคดอกเบี้ยลดจบแล้วจนคนเขามองว่าผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยดีกว่าสินทรัพย์ปลอดภัย
อืม อืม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 
ถึงตรงนั้นน่ะผมว่าทองค่อยโดนทุบผมว่าทองน่าจะมีขึ้นอีกขาหนึ่ง ใหญ่ๆสักขาหนึ่ง
อืม ประประเด็นประเด็นประเด็นคือดอกเบี้ยดิตอนเนี้ยใช่ไหมถูกไหมเพราะมันยัง
ครับผมก็ ครับอ่า
มันยังสูงอยู่ยังไงก็ต้องลดอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับยังไงก็ต้องลดเพราะยังผมว่ายังไงเขาก็ต้องลดอยู่ดีไม่ว่าจะทำ
แต่ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่แค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่จะเริ่มเมื่อไหร่ก็ตอนนี้ก็เดาๆน่าจะไปกลางปีแล้วมั้งครับก่อนหน้านี้มองวันมีนา
อืมแต่
ตอนนี้ก็ถูกผลักไปกลางปีแล้ว
แต่แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงปลายปีมันก็ต้องดีอยู่แล้วเพราะเป็นช่วงหน้าเทศกาลถูกไหมฮะ
อ่ะครับผม
ก็ต้องรอดูเดือนกุมภาเดือนมีนาเหมือนกันว่าหลังจากที่ออกช่วงเทศกาลมาแล้วอ่าตัวเลขที่แท้จริงน่าจะเป็นยังไงอย่างนี้น่าน่าจะถูกต้องกว่าไหมฮะ
ครับผมแล้วก็เออถ้าแอบย้อนไปดูนิดนึงอ่ะช่วงเหมือนหลังกุมภาช่วงมีนาซึ่งถ้าจำไม่ผิดเคย แอบดูจะเป็นช่วงที่ทองขึ้นแล้วก็ลงหลังมีนาถาจำถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องต้องไปนับเรียบดู
อืมอืม้ อืมฮึ อืมฮึ
ผมว่าก็ตามสถิติแล้วก็ก็พอได้อยู่นะ
อ่าโอเคงั้นช่วงนี้ก็รอดู
ขึ้นขึ้นสุด อ่าครับผม
รอดูไปก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าครับรอดูก่อนครับ
โอเคขอบพระคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับต้องขอบคุณคุณมงคลนิมิตภาสเทรดเดอร์ของ GCAP GOLD ด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณมงคลบอกแล้วครับราคาแกว่งตัวในกรอบ สองพันหกสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยห้า มานานมากแล้วนะครับน่าจะได้เวลาที่จะเลือกเบรกกรอบตรงนี้ได้สักทีนึงนะครับสัปดาห์นี้ปลอดข่าวด้วยวิ่งเทคนิคล้วนๆถือว่าน่ากลัวพอสมควรนะครับแล้วก็หากจะเลือกเบรกกรอบทางคุณมงคลว่าโอกาสที่จะลงด้านล่างมีเยอะกว่านะครับไปดูกันอีกทีหนึ่งแถว สองพัน ดอลลาร์ถ้าหลุดไป หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อาจได้เห็นนะครับจุดนั้นเป็นจุดซื้อสะสมระยะยาวเลยก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ราคาลงมารับนะครับใครที่ยังไม่รออยู่ก็เตรียมพร้อมให้ดีแล้วกันนะครับต้องมาดูว่าราคาจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลที่โกลายุมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ